สวัสดีครับ มาอยู่กับมังงะจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2นะครับ ตอนที่ 112 เนตรแห่งโชคชะตาไปรับชมกันเลย เย่แล้วเมื่อกี้ข้าพังพลังเอาไว้ ข้าผู้อาวุโสเหลาคงคิดว่าข้าถูกอสูรพวกนั้นสังหารไปแน่ๆ เขาโจมตีเพียงครั้งเดียวก็ปิดชีพเจ้ายักษ์ได้แล้ว <coughs> ตอนนี้อสูรกำลังจะเริ่มโจมตีแล้ว อะไรนะ มีราชาสิงโตสีชาติอยู่ในป่าชิงหลัวด้วยเหรอเนี่ย มันออกมาปกป้องอสูรอีกตนนั้นเหรอ เชียนชู่ดวงใจแห่งป่าจะถูกปกป้องโดยอสูรที่แข็งแกร่ง เป็นอย่างที่จักรพรรดิน้ำแข็งพูดไว้จริงด้วย ทั้งสองฝ่ายกำลังปะทะกันแล้ว ผู้อาวุโสกำลังโกรธอย่างมากข้าจะปล่อยให้มันดำเนินต่อไปแบบนี้ไม่ได้ ข้าจะปล่อยให้เขาคิดว่าข้าถูกฆ่าตายไปแล้วไม่ได้เด็ดขาด เยี่ยมเลย สมบูรณ์แบบ บางทีเขาอาจจะจบได้แบบสันติแล้วนะ อะไรกัน ทำไมพวกนั้นยังสู้กันอยู่อีกล่ะ ผู้อาวุโสเหลาใจเย็นลงได้ในทันที แต่ทว่าราชาสีชาติไม่ได้คิดเช่นนั้น มันคิดว่าผู้อาวุโสเหลามีกองกำลังเสริม มันจึงคิดจะสู้ ร่วมกับเชียงชู แน่นอนว่าไม่ใช่กำลังเสริม ผู้อาวุโสเหลาพันธนาการราชาสิงโตไว้แล้ว แถมจับอีกตัวเอาไว้ด้วย นี่ผู้อาวุโสเหลาทำได้ถึงขนาดนี้เลยเนี่ย ผู้อาวุโสนี่มันเล่นจัดการราชาสิงโต ถ้าอยู่หมัดแบบนี้มันก็ ราชาสิงโตแดงไปแล้วฮั่นเหรอ มันลงเอยแบบนี้ได้ยังไงกันเนี่ย สงสัยจังเลย ไปดูหน่อยดีกว่า ไม่ต้องห่วงผมครับ ท่านเหลา ผมปลอดภัยดี นี่มัน ข้าแค่กักมันไว้เท่านั้น ราชาสิงโตจะหาอสูรตนอื่นมาให้เจ้า เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ไอ้หนู เจ้าทำตาแก่แบบข้า ใจหายใจคว่ำหมดเลยนะ อธิบายมาซะ วีหาวได้อธิบายให้ผู้อาวุโสเหล่าฟัง ถึงสิ่งที่เขาได้พบเจอเมื่อสักครู่ เจ้าอสูรตนนี้น่ะ มันไม่ยอมใคร มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เจ้านี่น่ะ เหมาะกับเจ้า นอกจากนั้น มันยังจะช่วยเพิ่มพลังวิญญาณให้กับเจ้าอีกด้วย เจ้ามนุษย์ กล้าดียังไง มาทำร้ายข้า ข้าจะปล่อยให้เจ้าขุดหลุมฝังตัวเอง แล้วข้าจะทิ้งให้เจ้าตายอย่างช้าๆ เสียงของมันสง่างามมาก เหมือนกับเสียงของผู้หญิงเลยไง เจ้าบังอาจข่มขู่คนแก่หันเหรอ ทำได้แค่นี้นะ เจ้าเป็นแค่อสูรโบราณ ก็จริงที่ว่าเจ้าไปที่ไหนก็ทำให้ที่นั่นกลายเป็นสวงสวรรค์ เจ้ารวบรวมเหล่าอสูรไว้ราวกับเป็นสมบัติของเจ้าเอง เพราะเจ้าแค่ต้องการให้พวกมันเติบโตขึ้นและแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็วสินะ พวกมันยกให้เจ้าเป็นจักรพรรดิจริงเหรอ พูดอะไรอยู่นั่นไอ้บ้า ถ้าเจ้าไม่สามารถช่วยพวกมันได้อีก เจ้าคิดว่าพวกมันจะทำยังไงกับเจ้าล่ะ เจ้าก็แค่บ่อน้ำมันให้พวกมันสูบแค่นั้นแหละ มาสิวีฮาว เอาหน้าผากเจ้าแตะกับตาที่สามของมันซะ อย่านะ ไม่นะ อย่ามาอวดดี ถ้าเป็นไปตามที่ตำนานกล่าวไว้ว่า ที่ที่อสูรอยู่ก็คือสถานที่กำเนิดพลังขึ้นอย่างมหาศาล ให้อสูรตนนี้คอยพึ่งพิง อสูรตนนี้น่าจะมีพลังวิญญาณมหาศาลที่จะช่วยให้เจ้าพัฒนาขึ้นในอนาคต ไม่ เลิกต่อต้านได้แล้ว ด้วยแรงกดดันของท่านเหลา ราชาทองคำสามเนตรที่ล่วงหล่นไปอย่างง่ายดาย วีฮาวดำหน้าผากไปแตะกับดวงตาที่สามของราชสีห์ทองคำตามที่ท่านเหลาบอก แต่ผู้อาวุโสเหลาไม่เคยรับรู้เลยว่าตาที่สามกับสำคัญต่ออสูรแค่ไหน เมื่อใดที่พื้นที่สีทองรอบดวงตาถูกลุกล้ำ มันก็จะไม่มีวันยอมแพ้ ณ ใจกลางเนตร เก็บงำความลับที่อยู่ลึกที่สุดของราชสีห์เอาไว้ เจ้าอสูรมันฝืนตัวเองเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มันอยากรีบตายขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ มันจะใช่เหรอ พลังลึกลับเข้าปกคลุมไปทั่วผืนป่า เกิดวงแหวนแสงปริศนาขึ้นมา พลังของมันส่งไปถึงจุดที่เสียวๆและหวางตงอยู่ด้วย ทำให้พวกเขามองเห็นเหตุการณ์นี้ด้วย หวางตงมองไปที่แสงนั่น และคิดว่าคุ้นเคยเหลือเกิน และเริ่มรู้สึกแปลกๆราวกับว่าได้มีบางสิ่งจากไปโดยไม่มีวันหวนกลับมาอีกแล้ว แสงนั่นหายไปทุกอย่างก็พลันเงียบสงบลง ภาพที่แวบเข้ามาเมื่อกี้นี่ คือความทรงจำอันล้ำค่าของเจ้าสินะ ผู้อาวุโสเหล่าตามวีฮาวโอเคหรือดีหรือเปล่า วีฮาวลุกขึ้น และตอบกลับไปว่าเขาสบายดี ผู้อาวุโสเหล่าจึงพาพวกเขาทั้งหมดบินออกไปจากป่า ไปรอที่ชายแดนของเช็กเพื่อให้ราชาสิงโตทำตามสัญญา วีฮาวทำสมาธิในระหว่างที่บินกลับ เขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงหลังจากรับพลังมาจากอสูรตนนั้น เขารู้สึกได้ว่าตาที่สามของเขานั้นเปลี่ยนไป ผู้อาวุโสอีที่อาศัยอยู่ภายในเนตรที่สามเองก็รับรู้เช่นกัน ท่านบาดเจ็บหรือเปล่าครับ มันเกิดอะไรขึ้นนั้นเหรอ หมิงจิงเนตรแห่งโชคชะตา ผู้ใดที่จ้องมาเนตรของเจ้า จะเห็นโชคชะตาได้เปลี่ยนไปตามที่เจ้าต้องการให้มันเป็น ก็จบกันไปแล้วครับตอนที่112นะครับ มาต่อกันตอนที่113กันเลยนะครับ เนตรแห่งโชคชะตา เจ้าถูกคุ้มครองโดยพรแห่งโชคชะตา แต่ว่าก็ยังมีอันตรายอยู่ ตอนนี้โชคชะตาของเจ้าทั้งสองถูกเชื่อมไว้ด้วยกันแล้ว และเจ้าก็ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังนี้ เอ๊ะ โชคชะตาของเราถูกเชื่อมโยงหรือครับ ของราชสีห์ทองคำและของข้าหรือครับ ตอนนี้เจ้าทั้งสองถูกผูกติดกันไว้ด้วยโชคชะตา นับตั้งแต่ที่เจ้าแบ่งปันความทรงจำของกันและกัน และตอนนี้รวมไปถึงพวกเราทั้งสามด้วยเช่นกัน จากนี้ไปโชคชะตาของเจ้าจะถูกหลอมรวมกับราชสีห์ทองคำ เจ้าอาจจะคิดว่ามันเสียเวลา แต่หากเจ้าอยากไปถึงระดับเจ้าแห่งภูตสักวันหนึ่งแล้วก็ อย่าคิดเพิ่มแต่การเพิ่มพลังวิญญาณ หลังจากนั้นอีกครึ่งชั่วโมงราชาสิงโตก็กลับมา มันได้นำจิ้งจอกม่วงหมื่นปีมาด้วย เพื่อแลกกับชีวิตของราชสีห์ทองคำ ขอบคุณเจ้าทำได้ดีมาก ทำไมเจ้าตัวที่แอบอยู่หลังเจ้าถึงไม่โผล่ออกมา บอกข้าทีได้ไหม เจ้าได้สิ่งที่เจ้าต้องการไปเรียบร้อยแล้ว รีบไปซะ ด้วยเกียรติของจักรพรรดิขอสัญญาว่าเรื่องระหว่างเราจบเพียงเท่านี้ จักรพรรดิราชาของป่าชิงหลัวมีหัวหน้าอยู่ด้วย เจ้าจักรพรรดิเองหรือ ก็ได้ข้าเชื่อใจเจ้า พวกเขาปล่อยราชสีห์ทองคำไป ผู้อาวุโสเหล่ารีบมุ่งหน้ากลับไปที่เช็คทันที เจ้าหนู เจ้านี่มันช่างดื้อดึงเสียจริง วิญญาณของพวกมนุษย์น่ะมันอันตราย คราวหลังอย่าออกไปนอกเขตป้องกันอีกล่ะ เจ้ามนุษย์นั่นพูดว่าข้า ที่เจ้าปฏิบัติกับข้าเช่นนี้ เพราะว่าข้ามีประโยชน์กับเจ้า และเจ้าจะเขี่ยข้าทิ้งทันทีที่ข้าหมดประโยชน์กับเจ้าแล้ว จริงหรือเปล่า เจ้าหนู มีหลายเรื่องหลายอย่างที่เจ้ายังต้องเรียนรู้ในโลกนี้ มีหลายสิ่งที่ถูกตัดสินจากประโยชน์ของมัน แต่ไม่มีค่าประโยชน์สำหรับพวกเราอสูรสปิริต ข้าบอกได้เลยว่าหลังจากที่เราอยู่ด้วยกันมาร่วมหมื่นปี ถึงแม้ว่าเจ้าจะเสียความสามารถของเจ้าไป เจ้าก็ยังเป็นจักรพรรดิของข้าอยู่ดีลูกเอ๋ย ตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครหน้าไหนมาทำอันตรายเจ้าได้ ข้าขอโทษแล้วกัน จักรพรรดิหรือ ข้าติดหนี้เจ้าซะแล้วสิ ข้าผิดเอง เรากลับบ้านกันเถอะ ดีมาก กลับบ้านกันได้แล้ว ในที่สุดวีเหาก็กลับมายังตำหนักเทพสมุทร ผู้อาวุโสเหล่าให้เขาฆ่าอสูรหมื่นปีในทันที และคอยนำทางให้วีหาวดูดซับมัน เขาสามารถดูดซับวงแหวนหมื่นปีได้ตั้งแต่อายุน้อยขนาดนี้พรสวรรค์จริงๆ ดูเหมือนว่าวิชาลับแบบที่วีหาวบอกจริงๆด้วยแฮะ ศิษย์นิกายถังนี่ช่างน่าอิจฉาซะจริง เจ้านี้ข้าก็เองก็วางใจได้แล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่ได้แย่อย่างที่คิดเอาไว้ ข้าต้องไปรายงานให้ผู้อาวุโสมู่รู้แล้วสิ ในทันทีที่ผู้อาวุโสชวนมองไปที่ผู้อาวุโสมู่เขาก็ตัวสั่นขึ้นมา ผู้อาวุโสมู่ทำแค่นั่งอยู่เงียบๆ แต่ทว่าใบหน้าของเขานั้นเป็นสีเทา ดูไร้ชีวิตชีวาไม่เหมือนกับตอนที่พวกเขาออกไปล่าวงแหวน ผู้อาวุโสมู่ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า เสี่ยวเถาเด็กคนนั้นหนีไปแล้ว อะไรนะครับ เป็นไปได้ยังไงกัน นางอยู่ในผนึกของท่านไม่ใช่หรือครับ และนางหนีออกไปได้ยังไง เราประเมินนางต่ำไป มีคนผู้หนึ่งมาทำลายผนึกของเสี่ยวเถา หลังจากนั้นนางก็หนีไป หลังจากที่เจ้าออกไปมีศัตรูบุกจู่โจมที่นี่ ข้ากับผู้อาวุโสทั้งหมดออกไปรับมือพวกมัน เสี่ยวเถาฉวยโอกาสในตอนนั้นหนีออกมาจากนอกโรงเรียน ศัตรูที่ข้าไม่รู้จัก พวกมันแข็งแกร่งมากมากัน11คน พวกมันทุกคนล้วนแต่เป็นสปิริต มาสเตอร์ทมิฬ มี4คนที่เป็นเจ้าแห่งภูต ระดับสปิริตมาสเตอร์ทมิฬ11คนเลยเหรอครับ เราทำอะไรไม่ได้เลยนั่นเหรอ ใช่แล้ว ดูเหมือนว่าสิ่งที่ข้ากังวลมากที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว สปิริตมาสเตอร์ทมิฬแอบตั้งองค์กรของพวกมันขึ้นอย่างลับๆ ถ้าเสี่ยวเถาอยู่ที่นี่ข้าคิดว่าอาจเกิดเรื่องเลวร้ายกว่านี้อีกก็ได้ อย่าบอกวีหาวเกี่ยวกับเรื่องนี้เด็ดขาดครับ วีหาวใช้เวลาดูดซับวงแหวนนานกว่าที่คาดเอาไว้ ใช้เวลาไปกว่า3วันในการดูดกลืนวงแหวน ณ ตอนนั้นเองที่วีหาวสัมผัสถึงแสงยามรุ่งอรุณ เพลิดเพลินไปกับทิวทัศน์อันงดงาม แสงสีแดงและแสงสีทองได้หลอมรวมเข้าด้วยกันราวกับเป็นแสงสีทองได้สาดส่องไปทั่วผืนดิน ประกายแสงสีทองไหลไปราวกับกระแสของสายธารแห่งโชคชะตา ราวกับถูกตรึงไว้อยู่กับที่ ทิวทัศน์อันแสนตระการตาช่วยให้วีหาวเบิกเนตรที่3ออกมา วีหาวทดลองใช้พลังของทักษะที่3ด้วยเนตรที่3เขาจึงตกใจอย่างมาก พลังของทักษะนั่น เพิ่มขึ้นมากกว่า4เท่าของแต่ก่อน และพลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นเกือบ3เท่าตัว เนตรแห่งโชคชะตาทำให้สปิริตของเขาพัฒนาไปอีกขั้น ด้วยพลังของทักษะที่3ที่เพิ่มมา พลังของวีหาวได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้เขาก้าวสู่เลเวล32 ด้วยการที่พลังและความแข็งแกร่งของเขาพุ่งพรวดขึ้นอย่างตกใจทำให้หวีหยาวรู้สึกมีความสุขอย่างมาก หวีหยาวไปที่ตำหนักเทพสมุทรเพราะผู้อาวุโสมู่เรียกเขาไปพบ อาจารย์นี่ท่าน หวีหยาวมองแค่เว็บเดียวก็รู้ว่าใบหน้าของอาจารย์เขาซีดเกินกว่าปกติ แต่ว่าผู้อาวุโสมู่บอกกับเขาว่าไม่มีอะไร เขาเพียงแค่ถามหวีหยาวเกี่ยวกับเนตรแห่งโชคชะตาของเขาเท่านั้น ราชสีห์ทองคำสามเนตรแบ่งปันพลังร่วมกับเจ้าสินะ เจ้าจะต้องศึกษาความหมายของคำว่าโชคชะตาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ จากนี้ไปเจ้าห้ามออกไปนอกโรงเรียนอีกเป็นอันขาด3 วันไปฝึกกับสารวี่3 วันมาฝึกกับข้า และฝึกกับวางตงอีก1 วัน 7 วันพอดีไม่มีวันหยุด เริ่มตั้งแต่วันนี้เลย เจ้าต้องรีบเพิ่มพลังให้ของตัวเองให้ไวที่สุด แน่นอนว่าด้วยพรสวรรค์ของเจ้า เจ้าต้องรุ่งโรจน์ในภายภาคหน้าอย่างแน่นอน เจ้าเองก็ต้องหมั่นเรียนรู้เช่นเดียวกัน อาจารย์หวังว่าภายใน2 ปีนี้ เจ้าสามารถต่อกรกับคนได้ทั้งกองทัพ การที่เจ้าได้รับพลังแห่งโชคชะตามานั้น เป็นเพราะโชคชะตาได้เลือกเจ้า นอกจากเจ้าจะคอยปกป้องเช็คและฟื้นฟูนิกายถังมานั้น ที่สำคัญที่สุด เจ้าต้องคอยดูแลความสงบสุขของทั่วทั้งทวีป จงจดจำคำพูดของข้าไว้และพยายามให้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่คำสอนของข้าในฐานะอาจารย์ หวีหาวก้าวออกมาอย่างหนักอึ้ง จากวิหาร เขาตระหนักได้ว่าอาจารย์ของเขานั้นคงมีชีวิตอยู่เพียงอีกไม่นาน เขารู้ว่าอาจารย์ที่ยินดีทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้เขาแข็งแกร่งขึ้น เฮ้อ เด็กน้อยเอ๋ย บางทีความรับผิดชอบนั้นอาจจะมาถึงเจ้าเร็วเกินไปก็ได้ แต่อาจารย์เองก็เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วัน ข้าจึงจำใจต้องทำเช่นนี้ โรงเรียนเช็คสาขาสปิริตเวปพอน อาจารย์ฝานวี่ พี่ใกล้ตู่ข้ากลับมาแล้วครับ รีบมาเร็วเข้าเรามีงานที่ต้องทำอีกมาก นับตั้งแต่วันนี้แผนของผู้อาวุโสมู่ดำเนินการได้ ก็จบกันไปแล้วครับตอนที่113นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย